ก็จะเป็น pine tree นะ pine tree คือ อันนี้เป็น possum นะ มากิน มาพิ้วกินอันนี้มันอะเนี่ย กินเม็ดมันที่ว่าแพงๆอะนะ นี่ไง ตัว possum มันมาแกะกินไง เนี่ย อันนี้แหละที่เป็นถั่วที่แพงๆอะ ที่ใส่สลัดซีซ่าสลัดอะนะ ก็นี่แหละ ดูมันมาปอกกินเต็มเลย ดูเขาปอกกินเต็มเลย เฮ้ย ไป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  ดูเนี่ย ที่เขาอ้า ฮะ ไปไปไป ที่เขารอยแกะกินใหม่ๆนี่ มันแกะยากนะ แต่ว่าตัว possum มันแกะกิน นกเขามากินหญ้านั่นน่ะไป โอ้มีสารพัดนกค่ะนะเต็ม อันนั้นสวนสาธารณะข้างบ้าน มีมะม่วงลูกชายมันไม่พาไป วันนี้คิดว่ามันจะไปโรงเรียนมันไม่ไปเลยพาออกมาเดิน